นั่นเด้
เอาเจ้าได้จะไปแต่งตนแต่งตัวจังซี่ฮะนี่
แต่งศิลปะอาจริตอาจริตว่าอุดมงามบ่
งามบ้างามบ่อีหยังกะหูตัวไอ้บ่มักกระเทยนั่นน่ะ
อีดาวมึงตัวกูมา
กูบ่ได้ตัว
แต่ว่าไอ้มึงมักกะเถอะอีหากินซีนมึง
เป็นย้อนมึงเป็นบ่น้องชายกูจะเป็นจังสั้นเหรอ
เป็นนอนยายซาขายก๋วยเตี๋ยว
เอาละอาจริต
บากุดม
บอกกันดีๆกันเด้อเจ้าสิมาหายมาได้ยังอยู่ไหม
มึงสิแกออกบ่ชุดเนี่ย
มึงจะแก้แล้วดาวคนมึงแก้กูบ่เพิ่งไปขายก๋วยเตี๋ยวน้ำยายซาเลย
บ่แก้
กูถามมึงอีกคำหนึ่งมึงสิแกออกบ่
บ่แก้
มึงบ่แก้บ่
ว้าย ดาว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 
จะเธอมาสู้กูเต้
ลุกว้ายตายแล้ววันดาวลุก ดาวลุกกูจะพากลับตายแล้ววัน ดาว
ตายกูเนี่ย
ตาย ว้าย
ตายกูเนี่ย
ตายแล้ว ปาดนมอีดาวออก ดาวมึงเอาหยังยัดใส่นมมึงเนี่ย โอ้ยอีนี่บ่ซักนม
จะเด็ดโมโหหายเจ็บใจหลายลงไส้ลืน
เป็นอย่างไม่เห็นสิ่งน้องมาบ้านมาสองสามคนดีๆโอเคใจเป็นยังตีเอาเตียวแท้ฮะเก่งเถอะวะฮะใส่กระไหวเลยนะมาจังหวัดเลยไปแล้วก็จะปะตู
มึงเป็นหยังมึงร้อยบวกบ่
ร้อยหนีเหรอ
ซ้ำยังพาคนอื่นมากขึ้นเสียงใสอายคือเป็นไห้แถมูสู
เสียใจนะคะเพราะได้เป็นห้านะคะหนูเป็นกระเทยค่ะ
มือนี่กูสิบอกให้หูสิผูกมาจัดการ
ดาวดาว
มึงบอกแกมัน
ดาวกูเห็นงูหลอกเสียกดาว
มา
โอ้ย
มาเลย
มันบอก
อ่านเลย
อีดาวว่าแล้วจะไปตั้งมวยใช่เขาอีดาวลูกทำไม ดาวแล่นเก็บฟาดดาว เอา คนกำลังจะฆ่าหมูกินไง โอ้ยหมูตัวนี้หนูก็อิ่มเลยเราไม่ต้องต้มกันเลย
มือนี่กูสิบอกให้หูสิผูกมาจัดการคืนปล่อยไปนำงานย่านหมู่คนยันเยย
เอาผู้ใดก็สิบเยยมึงผู้ใดมาจังไหนได้ล่ะคะ
เพราะกระเทยมันหนาด้านเคยไปเห็นอยู่นำงานกวนนาหานหมอลำหมู่
กวนก็บ่กวนได้แล้วล่ะไม่ผู้เดียวเท่านั้นล่ะนั่งซอลอยอยู่
มึงเห็นบ่มาตัวเวทีว่างันผู้ใด
ผู้ใด
อีเกียง
เขาคือบ่เอาไปชาปูน
อันนาอูทู่คือเป็ดเป้าสังหาเดาอย่างชู
เอาความพอใจพวกหนูเฮ็ดจังไดก็ได้ต้องค่ะจะมาว่าพวกหนูเฮ็ดหยังคะนี่เด้อสิไปใช้กับไปเด้ออย่ามาวุ่นวายกับกระเทยเด้อ
สันดานมากอวดโอ้หนาโจโลคือมาตาย
เอา
เหลียวเบิ้งแขนขาลายสร้างบ่อายผู้ใส่แท้
อายเฮ็ดหยังเขากับผู้ชายตัวเฮ็ดเป็นกระเทยแม่บุ๋ย นี่ทำไมสิไปไสก็ไปไปเลยอย่ามาอยู่นี่
เว้าแล้วแลตาเย้ยบ่สนเลยก็ตามแต่
ดาวลูก
เอาเนี่ยจึง
พวกพี่น้องพ่อแม่ตั้งตาแล
ตายแล้ว
ถ้าเบิ่งคอย
ข้าเสียกลูกกับบ่
ทั้งขี้น้อยสิลวงเลย
ใส่ละนม เอานมมายัดนมมายัดนมมา
โอ้ย
ไปกูสิพากลับกูต้องมาอยู่
เจิน มึงเป็นยังไง
ไม่ได้เจ็บที่ไปรักเธอ แต่เจ็บที่เธอตีนตาม
อ้าว มึงคือสภาพนั่น
เชิญ มึงก็เป็นยังสั้น
เอากูก็เป็นจังเจาะจังสี่ดาว ไปฮอดบ้านเขาเขาสิว่ากูเป็นหยังมาเนาะบาด
มึงสิเศร้ามาล่ะ
โอ้ยจากแล้วล่ะฮอดกรุงเทพมู่เขาสิยอมรับกูบ่ล่ะดาว
โอ้ยมึงกูก็เป็นจริ
กูจะย่างฮอดใส่บ่คันเป็นจังสี่
ง
ดาวพากูกลับกรุงเทพนะ
มึงเป็นจังไดกูหาพ่อ มึงเป็นจังได จังได
โอ้ยเขาเอามากินบ่แม่นเอามาทางดัก
บักอุดม
ครับ
ใครบอกมึงจ้าเหรอ
เออมา
มึงจำไว้นะ
เอา
นับแต่มือนี่เป็นต้นไป
เดี๋ยว
คันมึงสิเป็นกระเทย
อย่าเป่า
มึ
ฟังกันนะเลนนั่น
งมาสอนกูให้ยังเหรอ
บุ้ยจะได้จังกล้าเว้าลวง
มึงจำไว้นะ
อย่าเฝ้าห่วย มันเว้าบ่ถูก
ไปยัง
ปาดบักอุดมครับให้บอกมึงจ๋าพะนะ ว่ามันบ่ได้จ๋า โอ้ยฟ้าวกับฟ้าวโพด
เป็นยอดมึงละกูหลงหน้าหลงหลังอยู่เนี่ย
เพราะว่า
บักอุดม
จ้า
มันว่าล่ะมันนี่ว่ามึง นี่ล่ะให้บอกมึงจ๋าว่ามองนี่ล่ะถือล่ะมองนี่ล่ะ
มึงมาสอดกูเห็นยังเหรอ
สอนนั่นละหาได้หามน้ำ
มึงเอาอีกบ่นั่น
บ่
บักอุดม
อะไร
นับแต่มือนี้เป็นต้นไป
ถ้ากูนับไม่ดาวต้นได้บาทนี่ ก็บ่มีต้นไม้แถวนี้ให้กูนับ
เอามึงมาสร้างเบาบ่เลยบ่แล้วแต่เหรอ
เอาเนาะหมู่พาเว้าเนาะ
คันมึงสิเป็นกระเทย
ฮะ
มึงอย่ามาเหยียบเฮือนหลังนี้ไปเด็ดขาดเข้าใจบ่ เสื้อสาดวงว่านกูบ่มีคนเป็นกระเทย
มีอยู่ผู้หนึ่งน้องผู้ใดบ่ถึงหยุมหัวอยู่
ไอ้กูเห็นแต่กระเทยบ้านน้องไซแน่คันมีหมอลำบ้านใดไปโจกกันอยู่ทั่วทีบทั่วแดนน่ะนะ มึงจำได้บ่ครับกูบอก
เอาคันบ่ไปโจกน้ำเขามันสิหัวว่าเขาไปโจก
กูไปเข้าห้องน้ำซื่อ
เศร้าแน่แถวนี้ผมไม่ห้องน้ำดอกพูดละทงหน้ากว้างๆเลยจะได้ไปกับเธอนะจุฬาเด้อ
มึงมาบอกใกล้ๆกูในหน้าเดี๋ยวนี้ มึงจำได้บ่ครับกูบอกเฮ้ยทำไม
อะไร
ดาวมึงออกฮอนหัวบ่ มาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ไทอีดาวอ้ายมึงแม่ดาว เอา มึงเป็นหยังฮะเนี่ย เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยบุ้ยกระเทยเหลียใจ อีเหล่า มึงไปจะแยกตัวกูมาคังมาแน่แต่อีอันนี้
กูตัวยังมึง
โอ้ยจะเป็นบ่ตัวเนาะจะเป็นบ่ตัวกูนี่เปียบุญมาไฟบ้านกูบ่ พ่อกูน่ะใจดีดีเด้ไอ้กูน่ะมักแต่กระเทยกระเทยหูด่ากูนี่ ถ้าแม่นกูไปกับฝรั่งกูได้ขี้เลียแล้วป่านนี้กูบ่มาทรมานแล้วมึงดอกอีอันนี้ ป้าส่วนกูมาเล่นตัวมาแล้วตมก็บ่ได้เล่นได้เล่นแต่ตีนเขา มึงก็บ่ตั้งชื่อว่าบุญบางตีนให้มันแล้วลูก
ยังมาว่าแต่กูร้าย
ว่าเดี๋ยวเรามึงซัวแหม
มึงยังไงยังว่ากูสวยอยู่ดิ
ซัวแล้วตัวมันอยู่ไกลมึงคือบ่ตีนตามมันให้กูเบิ่งแน่เอา
ตีนตั้งแต่กูก็ยามันดิ
มึงสิยังหาสแตกยังอาจจะของซื่อๆเสียใจนะอีจืนไม่เคยยันอายมึงนะ
มึงคือว่าปั่นมึงพยานเถอะเนาะ เอาขันมึงพยานมึงแลนหนีเห็นยังไง
กูเล่นไปตั้งหลักซื่อๆนึงหั่นน่ะ
บ่ต้องมาคุย
มึงบ่เสียมึงเอิ้นไอ้มาตีกับกูเลย มึงหูจักว่าไผเนี่ย ครูซ้อมน้องตุ้มนะคะ
จืน
มัดเดียวนะคะจอดนะคะ
จืน
อีหยัง
มาแล้ว
ไผมา
โอ้ยเบิ่งเอา
ไอ้หือพอ
อุ้ยอุ้ย
ไผใส่ล่ะโอ๊ย
มึงว่ายังวะหันเนี่ย
คอยเป็นคู่ซ้อมน้องตุ้มจ้ะ
อียังหูดปูดอยู่ทางใต้น่ะ
หำค่ะโอ้ย หมกหม่ำค่ะห้าได้กินสวยสนอห้าแห่บังไฟม้วนสนอ
เปตาหักเนาะมึงเนาะ สูจำไว้นะ
จำฮอดปากขวดเราเลย
ขั้นสูสิเป็นกระเทย
ไม่เป็นยัง
อย่ามาเหยียบเพื่อนหลังนี้ไปเด็ดขาด
โอ้มาทีเดียวเลยราคาแล้วเลยราคาบาทนี้แล้วเลยค่ะหนูสิบ่มาจักเทียบาท
อันสูน่ะมันแต่งแกได้กับบ่ผู้งามดอก
อย่าว่าเด้อมื้อนี้มันห่อนแป้งบ่เข้าหนาซื่อๆเด้อ
อันสูน่ะมันผู้หาย
เสียใจ
<laughs> กูน่ะมันรอ จำไว้
ได้ยินบ่ผู้ตั้งแต่เขาห้องว่าจังใด อย่าว่ารอต่ออีพ่อกูเอ้ยไปแก้สุดออกไปล่างแป้งออกแน่นอนไทยศรีสะเกษมันก็คือศรีสะเกษนั่นล่ะ
มึง
ไปแก้ผ้ามันหัวออกแน่กูว่ามันหัวหอมไงทั้งหัวมันนั่น บุ้ยดาวดาวกูคือมวนแต่ดาวบุญบังไฟบ้านมึงแม่ดาวโอ้ยขันพ่อมึงขึ้นมาเสี่ยวอีกปีหน้าเอิ้นกูแน่เด้อดาว มึงบ่ต้องส่วนกูกูสิส่วนมึงมาเองอีดาวเอ้ย ว่ากูมากหลายบุญบังไฟนี่อีดาว
มึงว่ากู
มันต้องมาจูดต่ำปากมันนี่
มึงไม่อยากใส่กูนะ
ว่าต้องกูสิเฮ็ดไตตัว ลูกกับแม่บ้านนี่
กูลุกมาได้
ไปยังไม่สิลูกว่าไร
กูปวดแอว
โอ้ย ถ้ากูเห็นปากคนกูก็แสบดากก็แห้งแล้วสิ
เชิญ
บอกไปทุกที่ลูกไปกูสิพากลับกรุงเทพมึงอย่ามาอยู่หมองนี้บาดเนี่ย
เชิ ญ เชิญ
ไม่ยัง
กูไม่เคยคิดเลยว่าพ่อกูสิเว้าแบบนี้
กูก็บ่เคยคืนแล้วว่ามึงสิส่วนกูมานำ
ขนาดกูเป็นลูกแล้ว
ขนาดกูเป็นหมูมึงก็คักละเนี่ย
เชิญ
อุ้ย
คิวกูโลบว่า
<laughs> จะเป็นโลบหลายแล้วไอ้คิวสองสั้น คิวมีมึงกับบ่เขียน เอาไปจอมดอยมันพูนน่ะ
อีหามึงกูอยากให้คิวกูโกง
เฮ้อมึงก็บอกขั้นธนูนั่นเฮ็ด ลูก
เชิญ
ไม่ยัง
เป็นกระเทยมันผิดหม่องใด
มันผิดหวังผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงนี่ล่ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้วบ่เคยแต่งสูทมาแต่สิมึงอย่าพากูมา เห็นบ่บัด
ฟั งเสียง เขายันเย้ย
นมมึงอยู่ไสล่ะดาว ฟ้าคือลงเลิก
หัวอกของกูเอ้ยกระเทย
โอ้กูนำหานมกูคือพ่อปากคอว่ะ อีห่านี่มีปากคอกับบ่บอกกูเด้ ร้อยกูมากินต้มไก่
โอ้แม่มึงติ
ไม่หยัง
อย่าหักไม่กู
โอ้ย มันลองเลิกแค่นมก็ได้ แล้วลงไปยุบเผา
เปรียบใส่หมูใส่มา น้ำตาน้องของตื่นอยากตื่นทื่นให้พี่ตายบึงเด้
เจ้าอย่าให้ กูเหยียบใช่แล้วรับรองว่ามันบ่อยู่ดอก
โอ้ยมันก็สร้างเป็นให้อายหมูซุ้มเดียวกัน
เจ้า อย่าไปให้
คิดว่าตัวสำคัญสิกันป่านใด แท้ บอกขอแค่คำเว้าสิ่งเขาทำไม ภาษาอายกับคุณพ่อ
เอาอีนี่ไอ้ตีบาเดียวหัวเถือกเลยบาด บุ้ยหัวโลกหัวร้อนเบิด
เขาต้องเป็นกระเทยต่อเพราะว่าเศร้าบ่ได้มันยามไว้ใส่เลย
แม่แล้วเศร้าบ่ได้ดอกอย่ามาบอกให้เศร้า
ผมอุดมยิ้มเปื่อยยันเอ่ยว่าจา
อย่าไปให้
เสน้ำตาทั้งคำพองำตัวอาย
ให้ยัง โอ้ บัดห้ากระเทยก้อยกระเทยมามึงสิว่าอยากอายเขาติมึงสิให้หาจะแตกยัง อย่ามีตาสิว่าเป็นคนใจน้อยอย่าให้ กูว่าพาให้มึงอย่าให้ใจแข็งๆไว้
กูสิหมายหัวไว้บัดได้ดียามได้ พอกับอายตะคอย
กูน่ะเสียงขบวนฟ้อนเขาตีกองออกมาเรากูจะพาไปม่วน
เบิ่ง เสียงกองตุ้มเปิดเปิงใจแห้งเลืองอยากแห่ฟอน
เศร้าไห้นี่ไหมล่ะ
สิไปทอนแห่ขบวน นะ
ให้ใจแข็งๆไว้
เชิญ มึงเป็นหยัง
พอมึงมุ่งเฮือนตะเหิงดาว
อีหาเมือง
ฮะ
ผมมึงบาง
โอ้ยกะว่าสัตว์เนี่ยกูเราหายตัวว่าปนนึงคือบ่เห็นไผว่าสั่น
เจิญ
ยัง
มึงสิโซ่เป็นกระเทยอยู่ตี
เสียใจเด้อเป็นกระเทยเป็นมาตะน้อยเท่าไงแล้ว
แม่นเจิญ
แม่นเท่าก็สิบ่เศร้าเป็นกระเทย ตายไปก็สิเป็นผีกระเทยคือเก่า ถามเล่าด้วยบ่สิเศร้าเป็นกระเทยบ่นั่น บ่เศร้าวันว่า นั่นเศร้าหาสแตกหยังว่าสั่นแล้วว่า
ว่าเราเศร้าเราก็เศร้าบ่ได้ดอกเราเป็นแห้งโพด เจิญ
ฮะ
ต่อไปนี่กูแห้งสิบ่เงินอายก็พอ
บ่ต้องเงือด
กูแห้งสิเฮ็ดใส่
เฮ็ดใส่แบบใดบอกกูมา
กูสิกินเหล้ามาฟ้อนหน้ากระบวนแห่
เออ
ให้คนเบิดตำบลโนนสำราญฮู้จักว่าลูกพญากำนันทองเพชรเป็นกระเทย
ด่าสวดได้ไงเฮ็ดใส่
แม่น
แม่นแล้วมึงจะไปเงือด
มื้อนี้แห่งนี้หมอลำอยู่วัด
ขนาดใด
กูสิพากินเหล้ามาฟ้อนอาหาร
ขนาดใดสิไปนั่น
เสียงอิสาน
กูบ่ไปนะมึง
เป็นหยัง
กูสร้างบักแพ้หัวลาน ให้ปล่อยฝ่ายเป็นพระเอกกูจังสิไปเบิ้ง
อีหามคือเว้าถือใจกูแท้
อีดาวมึงอย่าว่ากูสิใจดีไอ้มึงสักมือใดมือหนึ่งกูต้องมีเวลาแน่นอน
เวลา
กูสิเป่าอยู่นี่กูสิบ่เมื่อกรุงเทพนะมึง
มึงถ้าแก้แค้น
กูทาแก้แค้นไอ้มึงขัดไอ้มึงตายมึงอย่าเครียดให้กูเด้อ
กูบ่เครียดกูยังสิสนับสนุน
กูเห็นปากขวดกูมังไว้แล้ว
มึงสิแก้แค้น
เออถ้าเบิ้งไปหยังมึงถ้าเบิ้งรวด
อ่ะไปกินเหล้ามาเมาก่อนเลยนะ
อย่ามาอยู่นี่
ลาแม่นลิขิตชีวิตตัวเองได้ ปรารถนาทรงใด ที่เลือกเป็นคือว่า แต่นี้สินสา ตา ฟ้าต้องการจังสิตนคอยลดปล่อยไป เลือกเกิดเองบ่ได้ จังคมคืนฝืนความจริง
เอาบ่มีน้ำเย็นๆกิน
ต่อเป็นชายใจเป็นหญิง นี่สร้างเป็น แทนอป่า
ไปดาว
ใครไหนเอ่ยเห็นใจ เรา มีหรือเปล่าผู้คอยเขาอกเข้าใจ อกฝากจากพันชาวบ้านต่างรู้ว่าเราเป็นชายนั่นเป็นโครงสร้างร่างกายส่วนจิตใจของเรากลับกันเพศคงเป็นชายหัวใจเป็นหญิงเต็มตัวยังเรครอบครัวทั้งที่มีแฟนคู่พันผู้ที่เรารักหล่อแสนมาดแมนเต็มคันเป็นไม้ป่าเดียวกันแต่เรื่องนี้หนอเป็นความพอใจ เป็นไปได้มามันเป็นไปเฮานี่กับปอยเรื่องเล็กน้อยบ่จ่อยเขาใส่ใจเอาเรื่องอายเรื่องเอสุดคอยอมทุ่มเท มาต่อปอลงบัดเขาแข่งกับสาวของแท้เขาสาวเต็มเทียมก็ต้องทุ่มทุกทาไผว่าบ่ยานไผเอ่ยบ่แค่แท้บ่แท้ก็มีแน่มีดีจังหาวิธีชัวมอนตอนอายบ่พื้นใจนี่หักมีเต็มลอยบ่เว้าลอยคือสาวสิ่งสาวซาสาวประเภทสองจังน้องกาทา อาสาสู่เจ้าสู่ทาง น้องอยากขอนำเจ้าผู้คำคำนิน บ่ต้องการหินคำว่ากระทิงกระทางน้องนี่นอบ่แม่นเพื่อเทืองลงทางจิตใจน้องหนูเป็นห่างเป้าหมายปลายทางคือรักพี่ชายจริงเจียว จกใจออกมาเบิดเสียวจกใจออกมาเบิดสุดเสียวมังเป็นเดิมพันให้อายหนังซองสาวผู้เพศสองในมีใจหักแท้บ่เปแฮปปี้ต่อพี่ชายพี่เพกแบกแนวอย่าเฝ้าแซวเด้ออายถึงตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงการเชื่อของจริงสิแฮปปี้ แฮปปี้ปี ไปเจิญยัง
พอเดี๋ยวมาใหม่
ลมพัดผิวไผ่ปลิวสวัยปลายไผ่ลู่ลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนตมใบข้าวลู่ ลมทั่วทุกคนแห่ง เห็ดโคนกลุ่มใหญ่โผล่ดอกใกล้เทียงหัวปลวกต้นแดงบ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพงพี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นบึ้งใจ ลมพัดนาข้าวใบข้าวเขียวแอลูไปมา กระจับจอกแน่ผักตบชวาปะปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่ เจ้าทุยลุยยาเหยียบเฉียดเขียดน้อยกบเขียดตกใจเสียงปลาผุดจอกหน้าปากลอบใสเคล้าเสียงน้ำไหลตามร่องคันนา ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้า ลายดอกคล้ายเป็นลางบอกว่ารักเราจะเช่า โรยรา อกพี่กลัดน้องก็เพราะน้องจากนาฝนพรังพรมพืชพันธัญญาคลายยศน้ำตา หนุ่มทุ่ง ลมฝนโชยรางกลางพรรษาฟ้ากล้องดังไกลแม่ยอดกระถินทิ้งคราทิ้งไทยไม่ย้อนมาชิมน้ำพริกผักบุ้ง เพื่อนพ้องส่งข่าวว่าเจ้าไปจ้าไปแจ่มอยู่กรุงปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุงหนุ่มทุ่งแฟนเลือน สะเทือนใจ ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้า ลายดอกคล้ายเป็นลางบอกว่ารักเราจะเช่า โรยรา อกพี่กลัดน้องก็เพราะน้องจากนาฝนพรังพรมพืชพันธัญญาคลายยศน้ำตา หนุ่มทุ่ง ลมฝนโชยรางกลางพรรษาฟ้าก้องดังไกลแม่ยอดกระถินทิ้งคราทิ้งไทยไม่ย้อนมาชิมน้ำพริกผักบุ้ง เพื่อนพ้องส่งข่าวว่าเจ้าไปจ้าไปแจ่มอยู่กรุงปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุงหนุ่มทุ่งแฟนเลือน สะเทือนใจ